ทุกๆคนรู้ไหมคะว่าประเภทหนังต่างๆในภาษาอังกฤษเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยค่ะ Comedy Comedy หนังตลก Action Action หนังบู๊ Romance Romance หนังรัก Horror Horror หนังแนวสยองขวัญ Fantasy Fantasy หนังแนวเหนือธรรมชาติ Science Fiction Science Fiction หนังแนววิทยาศาสตร์ Musical Musical หนังเพลง หรือหนังที่มีเพลงเป็นองค์ประกอบค่ะ Foreign Foreign หนังต่างประเทศ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถถามคำถามว่า คุณชอบดูหนังประเภทไหน เป็นภาษาอังกฤษได้ว่า What kind of movie do you like? What kind of movie do you like? แล้วเวลาที่เราจะตอบนะคะ เราจะต้องตอบว่า I like comedy movie. I like action movie. I like horror movie เป็นต้นค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ที่พี่ทิโมนำความรู้มาฝาก หากน้องๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่ทิโมด้วยนะคะ น้องๆคนไหนอยากให้พี่ทิโมนำความรู้อะไรมาฝากอีก ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ บ๊ายบาย